สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ในตอนนี้ แอล เอ Lakers ก็ตกรอบแล้วนะครับ สิ่งที่ผมเสียใจไม่ใช่เพราะว่าผมเนี่ยเชียร์เลเกอร์อย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันเหลือแต่ Golden State Warriors ซึ่ง สอง ทีมนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามเวลาการถ่ายทอดอะไรเวลาไปเล่นในบ้าน สอง ทีมนี้ใช่ไหมเขาจะถ่ายประมาณแบบบ้านเราเนี่ยจะเป็นแปดโมงครึ่งเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนตื่นแล้วทุกคนกำลังแบบว่าโอ้โหได้ดูได้อะไรอย่างงี้พอดี แต่ว่าถ้าเป็นคู่อื่นๆน่ะเข้าไปปุ๊บเนี่ยบางทีมจะเริ่มแข่งเช้าแล้วเริ่มเป็นเจ็ดโมงเช้าหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยพร้อมอย่าใช้คำว่าเราตัวผมเองก็ยังไม่ค่อยบางคนอาจจะบอกว่าผมตื่นเช้าเฮ้ยมีแต่กำพลนั่นแหละที่ตื่นสายอะไรเงี้ยนี่เป็นสิ่งที่น่ากังวลของผมนะครับแต่ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่น่ากังวลเลยก็คือเรื่องของพ่อของไทริส แฮมิลตันครับอย่างที่ผมแจ้งไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าหลังจากที่ทีมอินเดียนาเพเซอร์สามารถเอาชนะมิลวอกกี้บัคส์ไปได้เนี่ยพ่อของไทริส แฮมิลตันครับก็ไปเฮดีใจใส่หน้าของยานิส อันเทโตโปจนทำให้เกิดประเด็นดราม่ากันขึ้นมาใครที่ยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับแล้วทีนี้หลังจากนี้นะครับอินเดียนาเพเซอร์จะไปเจอกับคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยก็มีการทำการประชุมพูดคุยกันในเหล่าแบบทีมแบบของอินเดียนาเพเซอร์นะว่าหลังจากนี้จะให้พ่อของไทริส แฮมิลตันเนี่ยไปดูในข้างสนามอีกหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้อีกสุดท้ายมีการประชุมกันบอกกันว่าพ่อของไทริส แฮมิลตันเนี่ยไม่ต้องไปนั่งแล้วนะข้างสนามอ่ะให้ดูอยู่บ้านพอให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดความแบบว่าเฮ้ยมันหนักเกินไปหรือเปล่าวะเพราะตัวพ่อของไทริส แฮมิลตันเนี่ยเขาก็ออกมาขอโทษแล้วยังจะเอาอะไรอีกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อของแฮมิลตันก็บอกว่าเออเขาเข้าใจแล้วก็ยอมรับถึงความผิดพลาดนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เขาออกมาขอโทษแต่ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันก็มีผลกระทบต่อภาพกว้างแล้วก็ขอแบบว่าถูกลงโทษนิดนึงก็แล้วกันซึ่งเอาจริงแค่ไม่ไปนั่งข้างสนามเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแฮมิลตันก็บอกว่าเออเรื่องในสนามเดี๋ยวผมจัดการเองพ่ออยู่นั่งข้างๆโอเคนะอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าโอเคจ้ะเดี๋ยวนั่งดูอยู่บ้านแทนทีเนี้ยคำว่านั่งอยู่ข้างสนามเนี่ยผมไม่แน่ใจครับว่าต้องนั่งอยู่บ้านเลยจริง ๆ หรือว่าไปนั่งอยู่ตรงที่เป็นในสนาม เอ็น บี เอ มันจะมีห้องที่เป็นเหมือนเป็นห้องกระจกอะไรอย่างเงี้ยห้องข้างบนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าไปนั่งแบบว่าอยู่บาร์แถวๆนั้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่แน่คือไปนั่งอยู่ตรงบริเวณที่เป็นแบบว่าในสนามที่สามารถเดินเข้าไปในสนามเนี่ยไม่ได้เลยนะครับหลังจากนี้เนาะอันนี้ก็เป็นข่าวแน่ๆที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้มาดูข่าวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับนั่นก็คือเรื่องของเอลเลเกอร์ถึงแม้ว่าเลเกอร์เนี่ยจะจบไปแล้วนะครับอย่างที่บอกไปตกรอบไปแล้ว แล้วก็หลายช่องก็อาจจะทำคลิปไปแล้ว แต่ว่าตรงนี้ผมจะขอมาเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่ทุกคนแบบพูดจากัน คือตอนนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับโดยเฉพาะฝั่งแฟนๆนะครับผมขอเน้นย้ำนะครับว่าฝั่งแฟนๆว่าเลเกอร์เนี่ยไม่มีเซนเตอร์และเอาจริงๆเซนเตอร์ที่มีอยู่อย่างแจ็คสันเฮก็ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นทำไมเจเจเรดดิกถึงไม่ยอมปล่อยให้แจ็คสันเฮได้ลงเล่นบ้างไม่ลองพิสูจน์บ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็มีการวิเคราะห์กันมาตัวผมเองก็ได้ทำการวิเคราะห์แล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่เอาแจ็คสันเฮลง ก็เพราะว่าการที่เอาแจ็คสันเฮลงเนี่ยมันก็ไม่สามารถป้องกันรูดี้โกแบร์ได้อยู่ดี แล้วก็แบบว่าเกมบุกเนี่ยมันจะลดถอยลง คือที่ผมวิเคราะห์ไว้นะ ผมไม่รู้ผมวิเคราะห์ถูกหรือเปล่านะครับว่าเลเกอร์เนี่ยต้องการสู้ด้วย สาม แต้ม คือบุกไปเนี่ยพยายามเอา สาม แต้ม แล้วทีนี้เนี่ยปล่อยให้โกแบร์ได้ยิง ปล่อยให้โกแบร์ได้ยิงด้วยการที่แบบรับบอลมาเอา สอง แต้ม สอง แต้มเพราะอะไร เพราะที่ผ่านมาถ้าหากว่าเราดูตามสถิติก่อนรอบเพลย์ออฟจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยทีมมินนิโซตาวูฟเนี่ยเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพในการยิง สาม แต้มดีที่สุดนะครับมากกว่าบอสตันเซลติกนะอันนี้พูดถึงประสิทธิภาพนะครับไม่ได้นับถึงจำนวน แล้วถ้าสมมุติว่ามินนิโซตาวูฟเล่น สาม แต้มสู้ไปเรื่อยเนี่ยเลเกอร์เนี่ยยังไงก็ไม่สู้ครับดังนั้นเนี่ยเลเกอร์เลยขอวัดใจ ด้วยการที่ให้แบบเออวูฟจะเอาสองแต้มก็เอาสองแต้มไปส่วนเราจะเอาสามแต้มแล้วก็สู้กับแบบพยายามเกาะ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 ไว้คืออย่างเงี้ยคือเลเกอร์รู้ตัวครับว่าตัวเองอะสู้วูฟไม่ได้คือถ้าเล่นแผนแบบนี้นะรู้ตัวว่าสู้กันตรงๆไม่ได้เลยต้องสู้ด้วยการยอมแลกแล้วจริงๆตอนนี้ก็มีการเปิดเผยออกมาด้วยนะครับจากฝั่งของพวกเจเจเรดิกก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่าการเอาแจ็คสันเฮเนี่ยมันทำให้เกมบุกของเราเนี่ยมันใช้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่ดังนั้นเนี่ยเราเลยขอแลกหมัดคือไม่ได้สู้ด้วยเกมป้องกันอะสู้สู้ด้วยเกมบุกอย่างเดียวเลยอันนี้คือเป็นการยอมรับนะครับแล้วทีนี้ผลออกมาเนี่ยมันคือความพ่ายแพ้ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็บ่นได้แต่ว่านึกออกไหมมันคือการพูดหลังจากที่ผลมันออกมาแล้วทุกคนก็บ่นอ่ะเออใช้แผนอย่างนี้มันไม่ได้เจเจเรดิกมือไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่ผมอยากจะพูดในอีกกรณีหนึ่งว่าสมมุตินะสมมุติว่าเลเกอร์แบบปืนมาออสตินรีฟปืนมาเงี้ยออสตินรีฟเนี่ยเกมล่าสุดนะครับจะบอกเลยนะครับว่าเป็นความผิดเขาเองด้วยนะที่ยิงไม่ลงผลงานโอ้โหยิงสามแต้มเก้าลงหนึ่งยิงสิบลงสองอย่างเงี้ยถ้าสมมุติออสตินรีฟยิงแบบแม่นกว่าเดิมประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเผลอๆเลเกอร์ชนะนะครับในเกมล่าสุดที่เพิ่งแพ้ไปซึ่งพอเขาแลกแบบนี้แล้วมันไม่ได้ผลอ่ะคนก็ด่าแต่อย่างที่ผมบอกไปถ้าสมมุติว่ามันชนะขึ้นมาถ้าสมมุติว่าออสตินรีฟยิงลงอ่ะแล้วเกิดทีมชนะขึ้นมาโอ้โหเจเจเรดิกฉลาดมากเป็นการยอมแลกแม้ทีมจะเสียเปรียบไซส์ขนาดทีมไม่มีเซนเตอร์นี่เนี่ยยังทำได้ดีขนาดคือคือแบบคุณพูดหลังจากที่ผลมันจบแล้วมันพูดยังไงก็ได้อันเนี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออ ไม่รู้ว่าผมก็บอกไม่ถูกว่ะแต่ว่าทางฝั่งของผู้เล่นน่ะไม่ว่าจะเป็นเลบรอนลูก้าออสตินรีฟอะไรอย่างงี้เขาก็ออกมาบอกนะครับว่าเจเจเรดดิกทำผลงานได้ดีที่สุดแล้วนะกับเงื่อนไขที่ทีมมีเจเจเรดดิกเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมตัวเลบรอนยังบอกเลยครับว่านี่ขนาดว่าในซีซั่นแรกนะแล้วว่าตัวผู้เล่นของเราก็ไม่ได้องค์ประกอบดีอะไรขนาดนั้นเนี่ยเจเจเรดดิกยังสามารถที่จะคุมทีมได้ดีเขาสามารถประคองให้ทุกคนเนี่ยมีใจสู้ตามขึ้นมาได้สามารถผลักดันทุกคนส่วนคนที่ผิดเนี่ยมันคือฝั่งของ จี เอ็ม ต่างหากคือฝั่งของร็อบพิเลนกาที่ไปเทรดลูก้ามาแล้วไม่สามารถหาเซนเตอร์มาได้โดยเฉพาะกับมาร์ควิลเลียมนะครับที่ตอนแรกจะเทรดเอาเดตันคาเน็กมาแลกเอามาร์ควิลเลียมมาเนี่ยไม่สามารถเทรดมาได้คือโอเคบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็มาร์ควิลเลียมร่างกายมันไม่สมประกอบอะมันไม่ผ่านการทดสอบร่างกายอะมันจะมาได้ยังไงมาโทษ จี เอ็ม ได้ไงจริงไม่ใช่นะครับมันมีการโวยวายของทางฝั่งผู้จัดการของมาร์ควิลเลียมเหมือนกันว่าเฮ้ยผลน่ะมันไม่ได้ออกมาแย่ขนาดนั้นแล้วก็มันสามารถรีแบบไปตรวจสอบใหม่ได้มันอะไรได้จริงๆทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวเลเกอร์ต่างหากครับที่อยากจะยกเลิกการเทรดนั้นก็เลยทำให้ทางด้านของมาร์ควิลเลียมกับเอเจนต์ของเขาเนี่ยรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจเลเกอร์สักเท่าไหร่ในประเด็นนี้ก็เลยทำให้ตอนที่เกมจบลงตอนที่เลเกอร์ตกรอบอะมาร์ควิลเลียมก็เลยมาโพสต์ลงทวิตนะครับเป็นแบบรอยยิ้มเลยเอ้ยเป็นไงล่ะไม่เอาผมก็เป็นทีมเนี่ยอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ทางฝั่งของตัวร็อบพิเลนกาเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าในฐานะของ จี เอ็ม ของทีมเนี่ยเขาผิดพลาดเองที่ไม่สามารถหาเซนเตอร์มาช่วยทีมได้ร็อบพิเลนกาใช้คำว่าวงในนะครับเซนเตอร์นะครับที่ดีที่สุดในลีก เอ็น บี เอ อย่างแอนโทนีเดวิดเนี่ยไปแลกเอา point guard มาแล้วเราไม่มีเซนเตอร์ที่ดีในในทีมเลยเนี่ยมันก็ทำให้ทีมขาดสมดุลนะครับแกยอมรับเลยอย่างนี้นะแกพูดอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเป้าหมายสำคัญของเราในช่วง off season คือในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเราจะพยายามหาตัววงในแล้วก็เพิ่มไซส์ของทีมให้มันตัวใหญ่ขึ้นและสามคนครับที่ตัวทีมจะไม่ทำการแตะต้องจะไม่ทำการเทรดจะไม่ทำการอะไรเด็ดขาดเลยก็คือลูก้าดอนชิตเลบรอนเจมส์แล้วก็ออสตินลีฟครับออสตินลีฟเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้ยเทรดทิ้งเทรดทิ้งคือผมไม่เข้าใจ คือพี่แฟนเลเกอร์บางส่วนอันนี้คือไม่ใช่แค่ในไทยนะครับ ในอเมริกาเองก็มีบอกว่าออสตินรีฟไม่ได้เรื่อง พอเล่นจังหวะจริง ๆทำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เฮ้ย คุณอย่าลืมนะว่าออสตินรีฟเนี่ยเขาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แล้วเขาเองก็เพิ่งจะก้าวขึ้นมามีผลงานที่ดีในช่วงกลางฤดูกาลของฤดูกาลนี้นะครับก่อนหน้านี้ไม่ได้มีใครมองออสตินรีฟเลยซะด้วยซ้ำไปแล้วออสตินรีฟเองก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นตอนที่มีลูก้ามาออสตินรีฟก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตัวถือบอลแล้วก็แบบนึกออกไหมออสตินรีฟจากที่แบบเคยให้คนอื่นมาสกรีนให้ ตอนนี้ต้องไปสกรีนให้กับลูก้าดอนชิชอ่ะคือวิธีการเล่นเขาต้องเปลี่ยนเขาต้องปรับตามลูก้าอันนี้ต้องเข้าใจผมไม่คิดไม่คิดว่าต้องใจเขาว่าเขาต้องเข้าใจ ผมอยากให้เห็นใจตัวออสตินรีฟด้วยเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยเขาปรับการเล่นแบบนี้เนี่ยตัวเองก็ต้องปรับตามตามเขาเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการเล่นที่ตัวเองถนัดอย่างที่เราเห็นแหละครับว่าเลเกอร์เนี่ยเล่นในรอบเพลย์ออฟในในซีรีส์นี้เนี่ยไม่ได้เล่นเหมือนตอนที่เล่นในฤดูกาลปกตินะเพราะตอนฤดูกาลปกติใช้พวกแจ็คสันเฮใช้อะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้ใช้คือเล่นอีกคนละแบบหนึ่งเลย ดังนั้นเนี่ยจะไปโทษออสตินรีฟแต่ฝ่ายเดียวเลยจะไปแบบ trade เลยออกเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำไมแฟนเลเกอร์เน้นย้ำนะครับว่าเป็นแค่บางคน คุณเป็นนิโคไฮเดสันเหรอแบบไม่พอใจอะไรนิดนึงก็แบบ เอ อาร์ trade เอ อาร์ trade นิดเดียวไม่คิดจะ rebuild ไม่คิดจะสร้างทีมอะไรอย่างงี้เหรอฮะคุณมีความเป็นนิโคอยู่ในจิตใจหรือไง คือผมไม่ได้จะมาอวยออสตินรีฟเลยหรอกแต่จริงๆแล้วออสตินรีฟเล่นได้มี potential แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องสร้างเขาเรียกเคมีภายในทีมวางแผนให้มันดีกว่านี้ลูก้าเพิ่งมามาได้ขนาดนี้เนี่ยแค่เข้ารอบเพย์ออฟมาเป็นอันดับสามเนี่ยมันก็ดีเกินกว่าที่คาดหวังไว้แล้ว โดยเฉพาะคนที่บอกว่าแชมป์นะ ปัดผ่านประเด็นนี้ไปแล้วกันนะท่านผู้ชมอ่ะไม่พูดถึงเรื่องประเด็นนี้นะ อันนี้ขอปัดผ่านไปนะครับ ทีเนี้ยตัวลูก้าดอนชิชเองยังบอกเลยครับว่าในช่วง off season นี้นะครับเขาบอกนะครับว่าจะพยายามทำการพูดคุยทำการซ้อมนะครับเพิ่มเคมีในทีมให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะมันก็เหมือนตอนที่เขาอยู่ดัลลัสแมฟเวริกนั่นแหละ ตอนที่ไคลี่เออร์วิงเข้ามาแบบช่วงกลางฤดูกาลน่ะตอนนั้นน่ะก็แบบเหมือนกับเล่นไปด้วยซ้อมไปด้วยแบบมันยังไม่ได้เต็มที่เลย แต่พอปิดฤดูกาลเห็นไหมเขาได้มีโอกาสซ้อมกับไคลี่เออร์วิงเต็มที่ไปเที่ยวไปแล้วเออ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 ปาร์ตี้ in the beach you know what I'm saying เข้ามาเปิดฤดูกาลใหม่อืมชิงแชมป์ใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยมันต้องให้เวลามันต้องให้โอกาสไม่ใช่ไม่พอใจแล้วก็จะเทเทอย่างเดียวนะเหล่านิโคเลเกอร์ทั้งหลาย เอามาดูกันต่อในขณะเดียวกัน คนที่น่าเป็นห่วงหนึ่งคนนะครับ ตัวลูก้าเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมลูก้ามันเหลือสัญญาอะไรวะ เพราะว่าลูก้าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แปลกๆมานะ จากการให้คำสัมภาษณ์ของลูก้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมี something wrong อ๋อเนี่ยลูก้ายังมีสัญญาอยู่กับทีมอยู่อย่างแน่นอนครับ แต่ว่าทีเนี้ยในจบฤดูกาลนี้เนี่ยมันจะมีสิทธิ์ในการคุยเรื่องของการต่อสัญญาครับสำหรับลูก้าดอนชิชนะว่าเฮ้ยหลังจากนี้เนี่ยลูก้ายังสามารถต่อสัญญากับเลเกอร์ขยายไปนะครับจากเดิมนะครับที่เหลือสัญญากับทีมอยู่แค่ สอง ปีเนี่ยจะเพิ่มไปเป็นเป็น สี่ ปี ด้วยมูลค่ากว่า สองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญได้เนี่ยลูก้าจะแบบเซ็นสัญญาต่อเลยไหมเพราะว่าเหมือนตอนที่เขาย้ายใหม่ๆ ทุกคนต่างก็คาดหวังว่าลูก้าเนี่ยจะอยู่กับเลเกอร์แบบยาวๆเลย ซึ่งคำตอบที่ได้มาครับลูก้าบอกว่าผมยังไม่คิดเรื่องนี้นะ ที่ผ่านมาเนี่ยคิดแต่เรื่องบาสเกตบอลอยู่ตลอดเวลาเลยยังไม่คิดเรื่องสัญญายังไม่คิดเรื่องธุรกิจอะไรเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ขอเก็บไปคิดก่อน เอาแล้วไงเพื่อน <laughs> ที่พูดแบบนี้มันเอ๊ะจากที่เคยบอกว่าจะอยู่ยังไงก็อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะลดลงมาเหลือสัก แปดสิบ เก้าสิบ ก็เป็นไปได้บางคนก็บอกโอ้ยกำพล แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ชัวร์ๆแล้วเปล่าท่านผู้ชมเคยเล่นแร็กนาร็อกหรือเปล่า <laughs> ท่านผู้ชมเคยเล่นแร็กนาร็อกหรือเปล่าเวลาเอาไปตีบวกอะโอกาสตีบวกสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีดอกล่าสุดเลยครับเพื่อนผมตีบวก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสพลาดโอกาสที่อาวุธจะแตกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนอาวุธแตก <laughs> สำหรับใครที่ไม่เล่นแร็กนาร็อกให้พูดง่ายๆเลยก็คือบางคนใช้ถุงยางไม่ยังมีลูก ดังนั้นเนี่ยอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนอย่าลืมคำนี้ครับเป็นคำพูดที่คลาสสิกตลอดเวลาเลยก็คือเวลาเปลี่ยน คนเปลี่ยนครับ เนี่ยท่านผู้ชมจะรู้ได้ไงถ้าแฟนท่านผู้ชมตอนนี้นะครับที่ฟังอยู่นะครับไม่ใช่ท่านผู้ชมนะแฟนท่านผู้ชมที่ฟังอยู่นะตอนนี้นะครับฟังดีๆนะครับว่าแฟนท่านผู้ชมที่เป็นนักบาสที่นั่งดูคลิปผมอยู่เนี่ยวันหนึ่งเขาอาจจะไม่รักคุณแล้วก็ได้บางบางทีคุณก็อาจจะเลิกกันกับแฟนก็ได้หรือบางทีแฟนเขาอาจจะรักคุณมากกว่าเดิม <laughs> ไม่หาเรื่องไม่หาเรื่องเมื่อกี้ผมพูดหยอกผมพูดหยอกเนี่ยแฟนท่านผู้ชมบอกแล้วมึงดูคลิปอะไรเนี่ยมึงปิดคลิปเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> นั่นแหละประเด็นเนี่ยของลูก้าเนี่ยผมก็ฟังแล้วผมก็เอ๊ะทำไมลูก้าตอบแบบนี้วะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยนะครับเพิ่งจบเกมมาทั้งทั้งที่ถ้าสมมุติว่าเขามีความมั่นใจเหมือนเดิมอ่ะเหมือนตอนที่ตอนนั้นที่ตอนเพิ่งย้ายมาอยู่กับเลเกอร์ใหม่ๆอ่ะว่าแบบเออคุณจะอยู่กับเลเกอร์ต่อแบบยาวนานเลยไหมเนี่ยลูก้าตอบเลยนะครับชัดเจนเลยครับว่าแน่นอนครับผมพร้อมที่จะอยู่กับเลเกอร์ผมพร้อมที่จะต่อสัญญาอยู่ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยคืออ่ะถ้าคุณมั่นใจคุณตอบแบบนี้เลยถูกไหมอ่ะทีนี้กลับมาต่อนะครับยังมีอีกหนึ่งคนนะครับที่ตอนนี้อนาคตก็ไม่รู้จะยังไงเลยนั่นก็คือตัวเลบรอนเจมส์เพราะตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับทีมอีกหนึ่งปีแต่เป็นสัญญาแบบ player option สัญญา player option เนี่ยคือเลือกได้ครับว่าจะอยู่กับทีมต่อนะด้วยสัญญามูลค่า ห้าสิบสองจุดหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือจะตัดสินใจยกเลิกไม่อยู่เว้ยกูไม่อยู่แล้วกับเลเกอร์อยู่ไปแม่งก็ไหลแววไปอยู่กับโกลเด้นสเตทวอริเออร์ดีกว่าอยากอยู่กับพี่เจมมี่ ก็ทำได้ยอมลดค่าตัวเลบรอนเจมส์เหลือค่าตัวปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านก็ทำได้หรือเลบรอนเจมส์ตัดสินใจยกเลิกสัญญาปีนี้แล้วอยู่กับเลเกอร์ต่อหมายถึงว่ายกเลิกสัญญาไอ้ play option ออกนะครับจากที่แบบสัญญามูลค่าตัวเองอาจจะห้าสิบสองล้านนะครับลดมาเหลือสักสี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยลองยอมลดเงินตัวเองลงมาเพื่อเอาตัววงในเก่งๆอ่ะมาเสริมทีมเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าหลังจากนี้ตัวเลเกอร์เองพยายามที่จะหาวงในที่เก่งขึ้นมาแล้วตัววงในที่เก่งในลีกนะตอนนี้ที่ดูมีแววที่จะเข้ามาตามภาพเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับจะเป็นบรุ๊คโลเปสของมิลวอกกี้บัคส์คลินต์คาเปล่านะครับของแอตแลนตาฮอคส์นะครับไมล์เทอร์เนอร์ของอินเดียนาเพเซอร์เหล่านี้ที่ท่านผู้ชมเห็นชื่อตรงนี้เนี่ยดูแล้วทุกคนมีสิทธิ์นะครับที่จะสามารถมาอยู่เลเกอร์ได้ในช่วง off season นี้บางคนอาจจะเป็น player option ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นอันเดรดัมมอนนะครับหรือว่าจอห์นคอลลินถ้าสมมติว่าเลเกอร์บอกว่าเฮ้ยมาอยู่กับเราสิมีโอกาสลุ้นแชมป์ด้วยนะเขาก็อาจจะยกเลิกสัญญาของตัวเองแล้วมาอยู่กับเลเกอร์ก็ได้แต่ทีเนี้ยคนที่ผมอยากให้จับตามองแล้วก็คนที่ผมรู้สึกว่าอยากให้มาอยู่กับเลเกอร์มากๆเลยนะครับมีไม่กี่คนมี หนึ่ง ไมล์ เทอร์เนอร์นะครับที่อยู่กับทางด้านของอินนาเพเซอร์สองนะครับคือควินส์คาเปล่านะครับที่อยู่กับทางด้านของแอตแลนตาฮอคส์เพราะดูแล้วเนี่ยน่าจะเล่น alley-oop ได้คือควินส์คาเปล่าจำได้ไหมตอนที่อยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตอ่ะเล่นกับเจมส์ฮาร์เดนอ่ะโอ้โหใจ alley-oop รัวๆผมคิดว่าน่าจะมาเข้ากับทีมไม่ดีส่วนบรุ๊คโลเปสเนี่ยเอาจริงเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับแต่ว่าก็อายุเยอะแล้วนี่นี่นี่คนนึงนี่ที่อยากได้มากเลยสตีเฟนอดัมสตีเฟนอดัมเนี่ยจะหมดสัญญานะครับกับฮิวสตันร็อกเก็ตในฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับคือสตีเฟนอดัมเป็นคนที่เก็บ offensive rebound ดีที่สุดในลีกนี้นะครับณณจังหวะนี้นะเก็บ offensive rebound ดีที่สุดถ้าเปรียบเทียบนับเป็นแบบนาทีต่อนาทีนะครับอันนี้คือดีที่สุดดังนั้นเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่เลเกอร์เนี่ยน่าจะอยากอยากได้มาแต่ถามว่าได้จริงหรือเปล่าจะได้ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนคนที่บอกว่าเอ้ยเอายานิสลงโอ้โหเพื่อน เอายานิสมาเอาใครออกเอาเลบรอนเจมส์ออกใช่ไหมถ้าเอายานิสมาแต่แล้วก็ตอนนี้มีข่าวด้วยนะครับว่ายานิสเนี่ยทำการพูดคุยจริงๆไม่ใช่ทำการพูดคุยหรอกเป็นตัวซันโดนสเปอร์นะครับที่สนใจจะเอาตัวยานิสมาคือตอนนี้มีสองคนนะครับคือยานิสกับเควินดูรันคือพยายามจะเอามาให้ได้เลยสองคนนี้เพราะถ้าเอาสองคนนี้มาได้สิ่งที่ตามมาคืออะไรคริสพอลก็จะยังอยู่ครับ เออจริงๆเอ้าถ้าสมมติยานิสหรือเควินดูแรนต์มาสเปอร์นะคริสพอลบอกไอ้ เฮ้ยเราไม่มีลุ้นว่ะขออีกสักปีนะลูกมีช่างแม่ <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พูดถึงอนาคตของตัวเลบรอนเจมส์นิดนึงตัวเลบรอนเจมส์แกออกมาพูดแบบกำกวมนิดนึงนะครับว่าผมเองยังไม่รู้เลยนะครับว่าอนาคตของทีมเนี่ยของทีมเลเกอร์เนี่ยตัว roster หรือว่าตัวเหล่าบรรดาผู้เล่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะขนาดตัวเขาเองเนี่ยเขายังไม่รู้อนาคตของตัวเองเลยคือนักข่าวเนี่ยไปถามเลบรอนเจมส์ครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะทำการ retire ไหมนะเลบรอนเจมส์ก็บอกว่ายังตอบไม่ได้ยังขอคิดดูก่อนแล้วทีนี้นักข่าวก็เอาโอเคคิดคิดคิดไปแล้วนักข่าวก็ถามต่อครับว่าเนี่ยทีมเลเกอร์จะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นไหมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับเลบรอนบอกไม่รู้ตัวเขาเองไม่รู้เลยว่าจะยังไงต่อขอแค่คิดเรื่องตัวเองแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วเรื่องของตัวเองก็มีเรื่องให้คิดเยอะแล้วคือพอพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บนักข่าวก็ไปตีความครับบอกเฮ้ยอย่างนี้หมายความว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยจะย้ายออกจากเลเกอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับพอเลบรอนเจมส์ได้ยินแบบนั้นเลบรอนเจมส์ก็บอกเดี๋ยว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 นักข่าวมันจะใส่ไฟไปมั่วอย่าไปคิดแบบนั้นสิ่งที่ผมพูดก็คือผมไม่รู้ว่าผมจะ retire ไหมผมจะยังเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าผมจะย้ายไปอยู่ทีมอื่นคุณไปพูดแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเป็นกระแสกลายไปใหญ่ซึ่งตัวเลบรอนเจมส์บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปปรึกษาตัวเองนะครับคือคุยกับตัวเองก่อนว่าร่างกายเรายังไหวไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปปรึกษาครอบครัวว่าต้องการให้เลบรอนเจมส์เล่นต่อไหมหรือว่าอยากจะให้เลบรอนเจมส์พักผ่อนแล้วแล้วมาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าถามผมตรงนี้นะครับผมคิดว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยดูแล้วน่าจะยังอยู่กับเลเกอร์ต่ออาจจะอยู่กับเลเกอร์ต่อประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถามว่าจะยังเล่นต่อในฤดูกาลหน้าไหมผมว่าโอกาสอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ เพราะอะไรเพราะยังไงซะตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบครอบครัวต้องการให้หยุดเล่นอะไรอย่างนี้หรอกดูดิลูกชายเขาเนี่ยมาเล่นในลีก เอ็น บี เอ แล้วแล้วเดี๋ยวเลบรอนเจมส์ถ้าอยู่อีกสองปีได้เล่นกับลูกชายคนที่สองอีกโอ้ยังไงสร้างตำนาน สามพ่อลูก เชื่อผมมาแน่นะครับ ส่วนเรื่องของความรู้สึกของเลบรอนเจมส์นะครับหลังที่จะตกรอบตรงนี้เขาบอกว่าแน่นอนครับผิดหวังครับ เพราะนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ที่เขาได้มีโอกาสเข้ารอบ เอ็น บี เอ Final ครั้งแรกเนี่ยทุกปีหลังจากปีนั้นนะครับหลังจากปี สองพันเจ็ด นะครับถ้าไม่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยปีนั้นเนี่ยถือว่าล้มเหลวนั่นหมายความว่าปีนี้เนี่ยถือว่าไม่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ผิดหวังอย่างมากแน่นอนนะครับแล้วก็ใน off-season เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่สำหรับผมนะสำหรับระดับเลบรอนเจมส์เนี่ยถ้าจะ retire คงไม่ได้ retire แบบเหมือนพวกทิมดันแคนอะไรหรอกที่แบบว่า off-season อยู่ดี ไม่มีใครสนใจบาสแล้วตื่นขึ้นมาเลบรอนเจมส์เขียนจดหมายมาบอกว่าเออขอขอบคุณแฟนทุกคนมากนะครับในที่สุดผมก็สิ้นสุดการเดินทางแล้ว ไม่มีทางด้วยความเป็นนิสัยของเลบรอนเจมส์เองด้วยความมูลค่าการตลาดของเขาด้วยอะไรแล้วแต่เนี่ยต่อให้เลบรอนเจมส์อยากจะ retire แบบทิมดันแคนแบบอยากจะหายไปเลยไม่ต้องไปสนใจใครเนี่ยเขาทำแบบนั้นไม่ได้ครับ มันจะต้องมีแบบเหล่าบรรดาเอาเอาพูดง่ายๆเลยนะ อันนี้จะพูดในโลกของธุรกิจเลยนะครับไนกี้เนี่ยเลบรอนเพื่อนอย่า retire แบบนี้ มันไม่ดีเพื่อน ลงมาก่อนเป็นปีสุดท้าย ให้พวกกูได้ขายเสื้อก่อน แล้วก็ออกรองเท้าออกสินค้ามา the last year of LeBron James the last dance you know on the floor on the floor แบบนั้นกันไป <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับเอาจริงๆมีข่าวเรื่องของ Detroit Pistons ด้วยนะครับ Detroit Pistons เนี่ยเพิ่งจะแพ้ให้กับ New York Knicks นะครับในวันนี้เลยสดๆร้อนๆด้วยการยิง สาม คะแนนของเจเลนบรันสันนะครับที่ยิงแสกหน้าอาร์เซอร์ทอมสันนะครับตรงนี้เนี่ยมันจบไปแล้วแต่ว่าตัว Detroit Pistons เองเขาออกมาแสดงความภูมิใจนะครับบอกว่าโอ้โห ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พวกเราสามารถพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่า Detroit Pistons คือทีมที่ทุกคนมองข้ามไม่ได้ เพราะปีที่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่า Detroit Pistons เนี่ยชนะแค่ สิบสี่ เกม คือมึงเล่น แปดสิบสอง เกมชนะแค่ สิบสี่อ่ะมันไหวไหมเพื่อน แต่พอมาในปีนี้พวกเขาก้าวข้ามผ่านครับ เปลี่ยนระบบทุกอย่างใหม่ เปลี่ยนโค้ชใหม่ กลายมาเป็นชนะ สี่สิบสี่ เกม แล้วก็เข้าสู่รอบเพลย์ออฟแถมนะครับ ยังมาสูสีกับนิวยอร์กนิกส์อีกด้วย ขนาดเนี่ยดีทรอยต์พิสตันเนี่ยยังแพ้นิวยอร์กนิกส์สี่ต่อสองนะ แต่เลเกอร์เนี่ยกลับแพ้ สี่หนึ่ง คิดดูดิ ผลงานดีกว่าเลเกอร์อีกนะ ถ้าพูดกันตามตรง ดังนั้นเนี่ยดีทรอยต์พิสตันไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเคทคูนิงแฮมนะครับหรือเอ่อแม้แต่เจ้าของทีม เจ้าของทีมดีทรอยต์พิสตันนะครับอย่างคุณทอมกรอสนะครับแกบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยรู้สึกภาคภูมิใจไม่เคยรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเท่านี้มาก่อนเลย ผมรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจคือจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยผมไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นอะไรแบบนี้แบบมานานแล้วนึกออกไหมแบบเขาเจออะไรมาเยอะแบบเขาทำสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตจนแบบเขารู้สึกชินชาแล้ว แต่ว่าการที่ทีมดีทรอยต์พิสตันตั้งใจสู้แล้วก็มาได้ขนาดนี้เขารู้โอ้โห ตื่นเต้นว่ะประทับใจว่ะมันมาจริงว่ะขนาดว่าผมเคยซื้อโรงพยาบาลนะครับผมดูแลเด็กๆนู่นนี่นั่นผมทำทุกอย่างให้เมืองนี้ดีขึ้นนะครับประสบการณ์พวกนั้นเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยกับการที่ทีมดีทรอยต์พิสตันแบบสู้อย่างสูสีตั้งใจสู้แบบสุดกำลังนะครับในการเจอกับนิวยอร์กนิกส์แล้วผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับที่ทีมดีทรอยต์พิสตันเนี่ยทำให้คนทั้งเมืองนะนึกออกไหมคนทั้งเมืองอ่ะหยุดเหมือนตอนละครช่องสามกำลังดังอ่ะหยุดอยู่กับบ้านเปิดดูหน้าจอทีวีเชียร์ทีมดีทรอยต์พิสตันทุกคนต่างตื่นเต้นว่าเฮ้ยทีมเรามันจะชนะไม่ว่าอะไรเงี้ยทั้งรู้ทั้งรู้ในใจ ว่าทีมเรามันเป็นรองแต่ว่าเอ้ยเอาหน่อยเว้ยแล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเรามาไกลมากครับไม่เคยมีใครคิดมาก่อนหรอกตั้งแต่ตอนเปิดฤดูกาลมาหรือแม้แต่ผ่านแบบผ่านช่วงแบบกลางฤดูกาลก็ยังไม่มีใครคิดหรอกว่าเราจะสามารถทำผลงานได้ดีขนาดนี้แต่สุดท้ายครับเราอยู่ตรงนี้จงภูมิใจในความเป็นดีทรอยต์ <laughs> กำลังใจมานะ